ปลาเห็นปลาเห็นปลาปลา
ปลาเหรอปลาไหนไหนไหน ปลาช่อนเหรอ
ค่อยๆ
หุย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 มันจะไม่เห็นแล้วสิเฮ้ยมันไปแล้ววะ
อยู่ยังอยู่น่ะ
ไปยัง
ยังหัวยังอยู่นะเห็นไหม
เออหั
เข้าไปใกล้หน่อย
วกลัวเข้าไปใกล้แล้วมันจะวิ่งหนีเรานี่ไง
ปลาช่อนโตมาจากลูกปลาคอกเลยนะ
ลูกปลาคอกหน่อยโตจากลูกปลาคอกหน่อยนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยลองจ้วงปัก ปักแล้วก็หนีไปใต้
จ้วงปากไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีที่จ้วงมาก
น่าจะ
เข้าไปใกล้มันไม่หนีแล้วไม่หนีแล้วอย่างเงี้ย
ในกล้องมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ก็ อันนี้มองไม่ค่อยเห็น โอ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้ยออกมาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว เนี่ยเห็นไหมปลาช่อนนะเนี่ย โตจากปลาลูกคอกหน่อยนึง โตกว่าปลาลูกคอกหน่อยนึง โอ้ย นี่เพื่อนๆนี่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 ปลาช่อนนี่ นี่ ปลาช่อน ประมาณว่ารุ่นพี่ปลาลูกคอกหน่อยนึงอะ แถวนี้ก็มีปลาช่อนเยอะอยู่นะถ้างั้นนะ อ่ะ
ลองจ้วงเลย จ้วงแล้วมันจะได้อะไรแล้วขึ้นมามันไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ
โถ แล้วก็อุ้ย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 ปลาตัวนี้เหรอ เฮ้ยผุดเข้าไปแล้ว ไม่น่าจะได้แล้วมันแบบตัวมันเล็กด้วย
อ๋อมันเป็นร่องว่ะ
เออมันเป็นร่องใต้ถนนเลย
เป็นร่องนี่เลยอ่ะ
ใช่มันก็น่าจะเข้าไป้ในร่องอ่ะ
โอ
มันผุดเข้าไปใต้ร่องแล้ว
นั่นนะ
ไม่มีไม้นะตอนเนี้ย